และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันดามิมังอหามาทะเรนตังข้าพเจ้าไหว้พระ นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ
สังโฆ
สุเขตาปยาติเขตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยติตาสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลัปปะหิโนอริโยสุเมธัสโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันดามิทังคังอาหามาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้ออิเจวะเมกันตาภิปูชนายกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังมายายังมามาสาภุปัตตวา มาหนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปาทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย
ด้วยอำนาจ
ความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นนิตาตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจาเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปาสามิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส
เป็นไป
เพื่อปรินิพพานสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามะพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ชาลาปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความล่ำไหลลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อปิเยหิสัมปโยโคทุโข
ความประสบกับสิ่ง
ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยัมปิชังนาลาปฏิตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ไสยาทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ
รูปูปาทานขันโธ
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานาขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานาขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือ
สัญญา
น้ำอุ่นน้ำอุ่น คารูปาทานาขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานาขันโธ เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง โสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพหุรังสาวเกวิเนติ ทรงแนะนำสาวกทั้งหลายส่วนเป็นส่วนมาก เอวังภาคาจาปนัสสะภะคะวะโตสาวกเกสุอนุสาสนีพหุราภวัตตาติ อาหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนัตตา เวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนัตตา สัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนัตตา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน นาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพ
เป็นผู้
ถูกครอบงำแล้วชาติยเอหิ
โดยความโศกความร่ำไรรำพัน
ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโขทินา เป็นผู้ความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปเรตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อาเบวนามิมาสาเกวราสาทุขะ ดาสาหันตากิริยาปัญญาเยธาติ
ทำจะไหน
การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้เยระปรินิพุตัมปิตังภควันตังสุอิสาอระหังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะถึงผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ไกลจาก
ปรินิพพานแล้วพระองค์นั้น อัฏฐอาคาราสมหานาคาริยังปปาชิตา
เป็นผู้มีศรัทธา
ผู้มีออก ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว
ตัสมิงภควติ
พระมจาริยังจารามาประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนา
ถึงพร้อม
พร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนพระมจาริยังอิมาสาเกวราสาธุอันดาสาอันตกิริยายสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่ง
กอง
ทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้
แล้วใน
โลก
นี้ย่อมเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจิตังปฏิตังตุมหังขออิดาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว
ขิปปะเมวะสมิสมิชตุจง
สำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมานิโชติรโสยธา เหมือน
แก้ว
มณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัจจันตุ ความยันใดทั้งปวงจงบำราดไป
สัพพโร
โควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเดภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน
สุขี
อิติคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
จัตตา
โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ อายุโทปะโททีโร ผู้มีปัญญาย่อมให้อายุให้กำลังวันนาโทปฏิภาณโท
ให้วันนาและ
ให้ปฏิภาณสุขาสาธาตาเมดาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุขสุขังโสอธิคัจจติ ย่อมได้ประสบสุขอายุงทัตถวาพรังวันนางสุขันจะปฏิภาณโท
บุคคลผู้ให้
อายุภาระวันนะสุขะและปฏิภาณทีคายุยะสวาโหติยัตถายะทุปปัสสติติ จะไปในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆดังนี้สัพพโรควินิมุตโต ท่านจงเป็นผู้พ้นจากโรคทั้งปวง
สัพพสัน
ตาปวัสสิโต จงเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง
สัพ
พระเวรมติกันโต จึง
ก้าวล่วง
เสือซึ่งเวรทั้งปวงนิพุตโตจะตุวังภวา จง
ถึงความดับ
ไปซึ่งทุกข์ทั้งปวงแห่งท่านทั้งหลาย เจนะจาสีเลนะจาด้วยสัจจะด้วยศีล
ขันติ
เมตตาภะเรนะจาด้วยพลังของขันติและเมตตาเตสังพุทธานังอนุรักขันตุเต พระพุทธเจ้าทั้งหลายจงรักษาท่านทุกเมื่อ
อาโร
คเยนะจะสุเขนะจะโหนตุเต ด้วยสภาวะหาโรคมิได้ก็ดีด้วยความสุขก็ดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทินโสอัฏฐรโทสุขิโต ท่านชายจง
อาโรโคสุขิโต
โอโหหิ ไม่มีโรคถึงแล้วซึ่งความสุขสหสัพเพหิยติปิ พร้อมกับด้วยญาติทั้งหลายสาอัฏฐลัทธาสุขิตา ท่านหญิงจงเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้วถึงแล้วซึ่งความสุขวิรุณหาพุทธศาสเน เจริญในพระพุทธศาสนา อาโลกสุขิตาโหหิ ไม่มีโรคถึงแล้วซึ่งความสุขสหสเพหิยาติปิ พร้อมกับด้วยญาติทั้งหลาย
เตอัต
ตาลัทธาสุขิตาท่านชายและหญิงจงเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้ว แล้วซึ่งความสุขวิรุณหาพุทธศาสเน เจริญในพระพุทธศาสนา อโลคาสุขิตาโหทาไม่มีโรคถึงแล้วซึ่งความสุขสหสเพหิยาติปิ พร้อมกับด้วยญาติทั้งหลายทั้งชายและหญิงจงรักษาศีลให้
บ
ริบูรณ์เถิดอคโตเวปัสสนานังอคังธัมมังวิชาณตัง
เมื่อบุคคลรู้จักธรรม
อันเลิศเลื่อมใสแล้วโดยความเป็นของเลิศอาเคพุทเทปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศทักขินายเยอนุตตเร ซึ่งเป็นเนื้อ ยาบุคคลอันยอดเยี่ยมอาเคธัมเมปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศวิราคูปะสเมสุเข ซึ่งเป็นธรรมปราศจากราคะสงบระงับเป็นสุข
อาเคสัง
เทปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ยะเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอย่างยอดเยี่ยมอากาสมิงดานังทัตตังถวายทานในท่านผู้เลิศอาคังบุญยังบวัตติ บุญดีเลิศย่อมเจริญอาคังอายุจะวันโนจา อายุวันนาทีเลิศยาโสกิติสุขังพลังและยศเกียรติคุณสุขะ
ปาลา
ที่เลิศย่อมเจริญอาคาสาธาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาย่อมให้
ทาน
แก่ท่านผู้เลิศอาคาธรรมสมาหิโต และเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันเลิศเทวภูโตมนุสโสวา จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ก็ตามอาคัปปะโตปโมทติติ ย่อมถึงความเป็นผู้เลิศอันบันเทิงอยู่ดังนี้แล กะเลททันติสปัญญาวัฒนยุวิตมัจฉรา
ผู้มี
ปัญญารอบรู้และปราศจากความตนีกาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่วิปัสสนมนาตัสสวิปุราโหติทักขินา
เมื่อมี
ใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักษิณาทานย่อมมีผลอันไพบูลย์เยตถาอนุโมทันติวยาวัจจังกโรติวา ชนทั้งหลายเหล่าใด ร่วมอนุโมทนาหรือช่วยกระทำการขวัญขวายในทานนี้นาเดนะทักขินาโอนา ทักษิณาทานนั้น
มิได้ปล่องไป
ด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั่นเลยเตปิปุญญาสภาคิโน แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วยอาสมาทเทหปฏิวานาจิโตยถาทินังมหาปรัง
เพราะ
ฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทานทานนั้นย่อมมีผลมากปุญญานิปาลโลกาสมิงปฏิทาหนติปานินันติ บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในการข้างหน้าได้แล อาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานัง
เมื่อบุคคลได้
มาระลึกถึงคุณอุปการะอันท่านได้ทำแล้วแก่ตนในการก่อนว่าผู้นี้ได้สิ่งนี้แก่เราผู้นี้ได้
ทำ
กิจนี้ของเราผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรของเราดังนี้ทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสรังก็ควรให้ทักษิณานุปาทาน
เมื่อผู้ที่ละ
โลกนี้ไปแล้วนะรุนังวาโสโควายาวัญญาปริเทวนา การร้องไห้ก็ดี เศร้าโศกก็ดีหรือการร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดีบุคคลไม่ควรทำทีเดียวนาตังเปตานามาทายาเพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
เอวังติทัน
ติยาตโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้นอายัญจะโคทักขินาทินา ก็ทักษิณานุปาทานนี้แล อันท่านได้ให้แล้วสังกัมหิสุปฏิทิตา ปฏิสถานไว้ดีแล้วในสงฆ์
ทีการ
ตังหิตายาสถานาโสหุปกปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูล
แก่ผู้
ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลนานตามฐานะโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต ญาติธรรมนั้น
ท่านได้แสดง
ให้ปรากฏแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
เปตานะ
ปูชาจากตาอุลาลา ปูชาอย่างยิ่ง
ท่านก็ได้ทำแล้ว
แก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น ปัญจภิกขุนามอนุปทินังกำลังแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วย เอหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ บุญไม่น้อยได้ขวนขวายแล้วดังนี้สัพพพุทธานุภาเวนะ
ด้วย
อานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง
สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง
สัพพสังฆานุภาเวนะ
ด้วยอา
นุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งรัตนะทั้งสามคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันปิตากตยานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎกชินาสาวกานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งสาวกพระชินเจ้าสาเพเตโรคาสาเพเตพยา
โรคทั้งหลายของ
ท่านภัยทั้งหลายของท่านสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตวัจวา อันตรายทั้งหลายของท่านอุปาทวะทั้งหลายของท่านสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุ ทั้งหลายของท่านสิ่งเป็นมงคลทั้งหลายของท่านจงพินาศไป อายุวัฒโกธนวัฒโก ความเจริญอายุความเจริญทรัพย์ ริวัฒโกยสวัฒโก ความเจริญสิริความเจริญยศภารวัฒโกวันนวัฒโก ความเจริญกำลังความเจริญวันนาสุขวัฒโกหัวตุสัพพทา ความเจริญสุขจงมีแก่ในการทั้งปวงทุกขโรคพยเวรา
ความทุกข์โรคภัย
และเวรทั้งหลายโสกาสตุจุปัทวาความโศกศัตรูและอุปาทวะทั้งปวง เนกาหันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา อันตรายทั้งหลายอเนกประการจงพินาศไปด้วยเดชะ ชยสิทธิธนังลาภังความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสธีภาคยังสุขังพลังความสวัสดีความมีโชคความสุขและกำลังสิริอายุจวันโนจะโภคังสิริ
อายุ
วันนาโภคสา วุธิจยสวา ความ
เจริญและ
ความเป็นผู้มียศสตาวาสาจะอายุจา ได้อายุยืนเป็นร้อยปี ชีวสิทธิภวันตุเต และความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเถิดภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคล
จงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ